ของหมอมามาเก็บแกนใช้ประกันหนึ่งสอง วันนี้สิพาไอ้บิวไปห้องหมอ พูดนะ เป็นไข้แท้อยู่ว่ะบิว
เป็นไข้แท้
ถามแม่ถามก่อนลูกกันเป็นอย่างคือบ่ไปโรงเรียน
ดูหน่อยติดมือ
ฮะ
ดูหน่อย ไอ้ติดมือเนี่ย
มาเว้าดีๆเว้าก่อน
ดูหน่อยไอ้ติดมือ
เจ้าไหนติดโม เจ้าไหนไอติดโม ที่ไปกับน้ำหวาน แม่นอยู่บ่
คือไปโรงหมอแล้วดีใจวะ บัดเขาไปคือบ่เห็นดีใจ
แม่
เป็นไข้แท้อยู่ว่ะ
เป็นไข้แท้
ไออยู่ว่ะ
ไออยู่
อยู่ใส่ แม่นอยู่ว่ะบิว คันไปแล้วในหมอให้เดี๋ยวว่าลูกบ่เป็นอย่างนี้
ยังแม่
เจ้าหมอสิให้แหละ ไอ้บิวบ่ได้เป็นหยังสมอสิวะ
แม่ หมอให้บ่
บ่ฮู้แหละ ไปเนาะ ไปเอาไป เบิ่งเหือบิว เบิ่งเหืออยู่แคมป์ของ
ยังแม่
เดี๋ยวเหือได้ป่าบ่สิ
ป้าบ้า
เราต้องเราต้อง เราต้องขี่ไปบอนพูนไก่ ตัวนั้นไป ต้องขี่ไปทางนี้ไปหาพุ่น แล้วก็ไปโค้งอยู่พุ่น เพื่อที่ว่าจะไปฮอดห้องหมอ
เบื้องนั้นมันตอบ
ไปโรงแรม
น้ำมันอันนั้นคือหยัง น้ำมันคือหยัง
เจ้าฟัง
แม่นเจ้าอนุวงศ์
อ้าว เจ้าฟังมุมอยู่นั่นตัว
เจ้าฟังงงจะพูด เจ้าอนุวงศ์
แม่น้ำพุ แม่
เป็นหยัง
เมื่อวานแม่ซื้อของเล่นให้ว่ะแม่
บ่ได้ซื้อเมื่อวานนี่
ฮะ
เมื่อวานนี้บ่ได้ซื้อ
ก็เป็นหยัง ฮะ
หลีกรถหลีกรถ
รถอาบูลันอ่ะ
บ่แม่น ย่างไปตึกเก่าหั้นแหละ มาทางนี้มาทางนี้ ไปไป มาทางนี้มันไปบ่ได้ลูก รถ ไปย่างโค้งไป
อีแม่หลงอีแม่หลง
หึ
อีหลง
ไปเบี้ยวลงเหรอ
อ้าว
หลังจากมาแต่ โรงหมอพาบิวไปโรงหมอมามาเก็บแกนนั่น ไม่ดู ดูอั่นสวนเจ้าอนุ เก็บไปก้าใส่สวน มันเป็นไม้เศรษฐกิจเลยตัวนี้ มีแก่นอยู่ว่ะตัวนี้ ฮะ ได้หมอกประมาณสิบสาวแก่นนี่แหละ ต้นมันจะเปลี่ยนแบบเนี้ย เป็นไม้เศรษฐกิจ เขาจะเอาไปเฮ็ดอันเฟอร์นิเจอร์อย่างหันหา ตอนเนี้ย เดี๋ยว สองยาลาดเนี่ยพุ่น มาแล้วมาแล้ว
แม่อยากเที่ยว
อย่าฮีไป
ไหนเนาะ
ไปใส่บัดนี้
ไปไปที่ไทยเลย
แดดป่านนี้ได้ไปขี่สไลเดอร์
มันขี่ได้
เอาจังได๋เป็นไข้ตื่นแดง
อืม
ขี่ได้อยู่วะ
ได้อยู่
เช้าเป็นไข้แล้ววะ
อืม เราเป็นใครเอา
เอา ไปฮอดโรงหมอแล้วเช้าเป็นไข้ละ
อืมอืม
เพื่อเพื่ออยากขี่สไลเดอร์นี่เช้าเป็นไข้ละ สูบขี้มูกจี๊ดจี๊ดเช้าเป็นไข้ละ
แม่ไปจับเบิ้งแม่
มันฮ้อนได
แม่มาจับเบิ้งนี่
อยู่นี่มันบ่ฮ้อน แต่ว่าอยู่บ่อนแดดมันฮ้อน
แม่มันได้ฮอนบ่
บ่เชื่อก็ไปจับเบิ่งแหละ มันฮ้อน เมื่อวานนี้ก็พามา มื้อนี้ก็พามา พามาแว่ เดี๋ยวสิเมือละ
แม่ แม่ไปเบิ่งรถ
เอา ฮ้อนได ฮ้อนแม่นบ่ ฮ้อน มันฮ้อน จับเบิ่งละแม่ ฮ้อนแฮง
มันเอาไป มันมาพี่
<laughs> เอาจับดีๆ ไม่ได้ไปไส ขึ้นไหมขึ้นไหม
ยายไม่ออก โอ้ย
เออเออ เอา
ขาออกไหมกางขาเออ
แล้ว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 เอ๊ะมาแล้ว
เมื่อวานนี้ก็พามา มื้อนี้ก็พามา พามาแวพาบิวมาแว อันนั้นเราจะเป็นเส้นแคมของ รถแล่นบ่ค่อยไหว ไปเมื่อไปพักผ่อน กระโดดลงมา
โอ้ย
ฮ้อนเป็นบ่
บ่ฮ้อน
ไป ไปเมือพอแล้วแหละ
แม่ยายมีอย่างอื่นบ่หั่น
นี่อยู่บ้านเขาก็มี คือต้นบารมี อยู่สวนหน้าบ้านเด้ พ่อ พ่อเพิ่นเอามาสองสามต้นนี่แหละ มันห่มดีเด้ ຕົ້ນບາລະມີ มันคล้ายๆคืออั่นต้นสำสานนะใบน้อยๆ แต่ว่าต้นอันนี้มันจะยาวซื่อเลยเด้ เอา
แบบนี้เลยบ่คือใส่เผ็ดเลยลูก
เอาเพชรสอง
บ่เผ็ดสามเนาะ
อือฮึ
แยกถุงบ่
แยกแยก ซื้อน้ำ น่าน กินน้ำแดง ไป ให้ไปไปต่อ เออ ไปกลับบ้าน
ไม่จะแล้วมา
ไปแวะซื้อปิ้งหอย ปิ้งหอยทาปลาแดก แล้วก็ซื้อปิ้งอันเข้า บิวกินมานำทาง แล้ว ออกแบบหวาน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 ๆหอมสมุนไพร แซ่บ ใช้ถุงแบบนี้แหละ จักหน่อยป้อนยาบิวก่อน อืม ครับ ปิ้งหอย บิวอยากได้อยากได้หยัง หือ
ดอกอะไรอันนั้นนะ
อันใดแม่นไผสิไปรู้อันนั้นน่ะ อันใด
อืม
เอาคิดคิด คิดโดนแท้
เออ
เบเบด
บ่แม่น
แม่นหยังจัน
คิด เอาเป็น
รถ รถ
บ่แม่น
แม่นหยัง
เอาเป็นอันนั้น
อันใดอันนั้น ตด
อืมบ่แม่น เอา ซื้อ
หือ
ซื้ออันนั้นบ่
ซื้อหยัง
ซื้อเฮลิคอปเตอร์
อยากได้ยนต์นั่นหวา
นี่
อยากได้อยากได้ยนต์
ซื้อ ซื้อจับของเล่นอันนั้นนั่นน่ะเราซื้อรถจับรถ
ราคาเท่าใด
ห้าพัน
โอ้แสนปลายพู้น
โมจะซื้อ
สิบกว่าเหรียญ
อืมอยากซื้อ อยากซื้อนะแล้วซื้ออย่างอีก
เอาคันลูกอันนั้นตั้งใจเรียนแล้วแม่สิซื้อให้
แล้วซื้ออย่างอีกเนี่ย
ซื้ออั่นเบเบดสีทอง
อืมแม่แล้ว ซื้อจำอย่างอีกเนี่ย
หือ
ซื้ออย่างซื้ออย่างอีก
บ่ได้ซื้อหยังอีกอะ
โบจะซื้ออันไม่จะซื้อรถอาหารจะซื้อ
เรียนเก่งเก่งจึ่งได้
ได้แบบพอปัดนั้นจะมีแข็งแรง
ตอนอยู่โรงหมอลูกเว้าหยัง
กินกิน กิน
เอ้อตาย
น้ำ
ตาย
อืม
<laughs>
อาอาปากอาปาก
เออ
อาปาก
ตอนอยู่อั่นโรงหมอลูกเว้าหยัง
บูฮูอยู่จะว่ายัง
ไม่ต้อง
ไม่ต้องบิน
ไม่ต้องบินหยัง
ไม่ต้องบิน
ไม่ต้องบินให้สูงอย่างใครเขา จงบินเอาเท่าที่เราจะบินไหว อันฮ้อง เบิดคับโรงหมอ ไอ้บิว ไปหั่นเป็นไข้ยามใดไปโรงหมอน่ะยังดีดอยู่ คันบ่แอกแลกแท้ๆนี่แม่น บ่อั่น คันแอกแลกแท้ๆนี่แม่นได้นอนโรงหมอ คันเป็นด้ามเล็กด้ามน้อยนี่แม่น อั่นบ่ซะแม่นบิว
จะต้องอะไร
บ่ได้ซื้อลูก อั่น วางไว้เป็นชิ้นเป็นอันแหม ໂອ້ ເຂັມໃດອັນນີ້ນະ?
ໂອ້ຍ ແມ່ຈະຕັ້ງໃຫ້ຫຍັງ?
ເອົາມາສັກກົ້ນລູກ.
ບໍ່.
ເອົາ ຈື່ບໍ່?
ຈື່.
ຢາຫຍັງນີ້?
ຢາອັນນັ້ນນະ ຢາສະເປຣ ແກ້ເບິ່ງ ນີ້ ທາງໃນ ແມ່ລອງແກະເບິ່ງແມ່ ລອງແກະເບິ່ງແມ່ ແກະເບິ່ງ ນີ້ມີຂອງແມ່ ແມ່ກິນ ນີ້ ນີ້ ກໍເປັນຢ່າງນີ້ ເຫັນບໍ່?
ແກ້ແພ້ ແລະ ບັນເທົາອາການໄອ ແລະ ເປັນຢາຕ້ານຮິສຕາມີນ. ເບິ່ງ ອັນນີ້ເວລາໄຂ້ຕິບໍ? ກິນຕະຫຼອດກໍບໍ່ຈື່.
ເອົາແມ່ ກິນຕະຫຼອດກໍບໍ່ຈື່.
ກິນເວລາມີໄຂ້ຕົວນີ້ນະ.
ຮະ? ແຕ່ມັນມີໄຂ້ຫວາແມ່?
ມັນມີແບບເປັນໄຂ້ຫັ້ນນະ ຄີງຮ້ອນຫັ້ນນະ ແລ້ວກິນຕົວນີ້ນະ ເຂົ້າໃຈບໍ່?
ເຂົ້າໃຈ.
ອັນນັ້ນເຂັມເອົາໄວ້ສັກຢາໃສ່ກົ້ນວິວ ຕຸບໆ.
ບໍ່ ແມ່ ສັກຢາເອົາໄປຖິ້ມ.
ສະແລງດູດຢາ.
ດູດຫຍັງ?
ດູດຢາແລ້ວກໍກິນ ຈຸບ ກິນ.
ອັນນີ້ວ່າເຂັມຫວາ?
ແມ່ນ. ເອົາມ້ຽນກ່ອນ ກິນຕົວນີ້ເຈົ້ານະ. ກິນເລີຍບໍ່?
ກິນເລີຍ. ບໍ່ ມັນຢູ່ເຈັບເອງ.
ບໍ່ ມັນມີເຂັມເບິ່ງ.
ຕົວໄຫນຢູ່ເຈັບຫວາ?
ອືມ.
ຢູ່ເຈັບປັກເລີຍຫວາ?
ເອົາເຂັມອອກ.
ເອົາເຂັມອອກ. ເອົາມາ ຈະດູດ.
ໄດ້ສອງຢານີ້ ແລ້ວກະ
ຕົວນີ້ກໍກິນເລີຍ.
ອອລາວິດ ແລ້ວກະວິຕາມິນຊີ. ໃຊ້ປະກັນເດ້ ໃຊ້ປະກັນຕຳຫຼວດ ແລ້ວບໍ່ໄດ້ເສຍ ເສຍແຕ່
ແມ່ ເຈົ້າຫ້າມໃຫ້ເບິ່ງ.
ເສຍແຕ່ອັນນີ້ ສິບພັນກີບ.
ບໍ່ເຮຍ.
ຄ່າອັນນີ້ແມ່ນ ຄ່າຢາແມ່ນເກົ້າສິບແປດພັນ ເກົ້າສິບແປດພັນນີ້ບໍ່ໄດ້ເສຍຈັກກີບ ໃຊ້ປະກັນ.
ອືມ.
ປະກັນຕຳຫຼວດເດ້ ໂຮງໝໍ ໂຮງໝໍຫ້າເມສາ ພະແນກເດັກ ເປັນໂຮງໝໍຕຳຫຼວດ ກະຊວງປ້ອງກັນຄວາມສະຫງົບ ກົມໃຫຍ່ພະລາທິການ ປກສ ໂຮງໝໍຫ້າເມສາ.
ຫຍັງ? ກິນແລ້ວມັນຈະ
ໜຶ່ງ ສອງ.
ມັນເປັນອະໄລ ເປັນອະໄລยามา
เป็นแล้วเป็นแล้วเป็นแล้ว
ເປັນແລ້ວບໍ່
แล้ว
ບາຍບາຍແນ່ ບາຍບາຍແນ່ ບາຍບາຍກ້ອງແນ່ ບາຍບາຍກ້ອງແນ່ ບາຍບາຍ ເຈີກັນໃໝ່ຄລິບໜ້າ.